ธรรมแบบ จิตหลุดพ้นเป็นอย่างไร วิญญาณหลุดพ้นเป็นอย่างไร กายนอกกายเป็นอย่างไร จดไว้นะครับ ผู้เป็นนักบวชสีขาวหรือเป็นผู้บวชจิต ท่านต้องรู้สิ่งนี้ จิตหลุดพ้น วิญญาณหลุดพ้น และก็กายนอกกาย เป็นอย่างไร สามส่วนนี้สำคัญตรงไหน เพราะว่า จิตที่แท้จริงไม่พึงปรารถนาจิต ไม่พึงปรารถนาวิญญาณ ไม่พึงปรารถนาแม้กระทั่งร่างกายที่มีอยู่ในปัจจุบัน จึงผลักดันออกเป็นกายนอกกาย เป็นเสมือนว่ากายนี้เป็นเพียงแค่หุ่นเชิด เป็นเพียงแค่หุ่น ที่มี กายอีกกายหนึ่งที่ท่านมองไม่เห็น เหมือนกับลักษณะเหมือนเงา คอยชักใยอยู่เบื้องหลัง คอยกระตุก เหมือนเล่น เล่นหุ่นละครอยู่เบื้องหลัง ไม่แสดงตัวไม่แสดงตนออกมา กายที่อยู่ภายนอกกายนอกกาย กายธรรมดาทำหน้าที่เป็นหุ่น กายนอกกายทำหน้าที่เป็นผู้เชิดหุ่น ดังนั้นหลายครั้งหลายคราว ท่านที่ไม่เข้าถึง องค์ธรรมหรือธรรมะโดยแท้ เราพูดไปก็ไร้ซึ่งวาสนา ถึงเรามาท่านก็ไม่รู้ไม่เห็น ถึงโลกใบนี้จะดับสูญลงท่านก็ เป็นได้เพียงแค่ สิ่งรกรุงรังขยะบนโลกใบนี้เท่านั้น ถ้าโลกมันจะแตกดับภายในวันสองวันชั่วโมงสองชั่วโมง ท่านไม่มีทางบรรลุได้หรอก ถ้าท่านยังมีกรอบที่ยิ่งใหญ่ มีจิตที่หลงไหล ในรูปลักษณ์ มีปัญญาที่โง่เขลาในธรรม ดังนั้นเราพูด เราไม่ได้ตำหนิแต่เรากำลังจะบอกท่านว่า วาระเวลามันเดินมา วาระเวลาของความเป็นปึกแผ่นมันมา ความสวยสดงดงาม และสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ล้วนแล้วแต่เกิดจากการที่ท่านต้องลุก ตื่นยืน และกระทำให้มันเป็นจริง ถ้าท่านยังปล่อยผู้นำของท่าน เดินทางโดย รู้เพียงคนเดียว วันหนึ่งที่จากไป ธรรมะร่างกายสิ่งที่ผ่านมา ระยะเวลานี้ ก็กลายเป็นเพียงแค่ขยะในอากาศ ท่านจงจำสิ่งเหล่านี้ไว้ เราเนี่ย มีเจตนาบอกท่านทั้งหลายตลอดเวลาว่า อย่าหลงไหลได้ปลื้มซากศพอย่างไรมันก็คือซากศพ ดังนั้นการที่เราทั้งหลายเราลุกขึ้นมาใน การตื่น การตื่นในตื่น การลุกในลุก การหลุดพ้นในการหลุดพ้น นี่เป็นธรรมสุดท้ายที่เรียกว่าปรัชญาปรมิตา ธรรมที่ยิ่งใหญ่ธรรมที่สูงสุด ธรรมที่ไม่มีมรรคไม่มีผล ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเลยเหมือนกับแรกเริ่มที่โลกนี้ไม่ เคยเกิดมาก่อน เมื่อโลกไม่เกิดทุกข์ไม่เกิด เมื่อโลกไม่เกิดกรรมไม่เกิด เมื่อโลกไม่เกิดคนไม่มี เมื่อโลกไม่มีสัตว์ไม่มี มันต้องกลับไปแบบนั้น เวลาพวกเรากลับเราก็จะกลับแบบนั้นเหมือนกัน